ครับผมสวัสดีครับ
งานที่ถนัดที่สุด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ซอยหมูไม่ไหว
เอาธรรมดาละ ถ้าซอยกันก็ไม่ละ
โอ้ยก็ไปหิวหิวแล้วเนี่ย อุตส่าห์ว่าจะไป จะไปซื้อตรงนั้น
ซื้อทอดแล้ว
อ๋อแล้ว พ่อพ่อ เออพอดีป้าในบ้านบอกว่าพ่อไปซื้อก็เลย ก็เลยไม่ได้ไปซื้อ แต่รถก็จอด
<coughs> คนเนี้ยเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อเหล็กข้าวเดียวป่านนี้ให้มาอยู่โอ้โหมาพอดี <laughs>
มาแล้วเอาไปตาย พอตายไว้เอ้ยมาแล้ว
ตายยากอยู่ตัวสั่นน่ะ
ถามหาเห็นหยัง โอ้ถ้าจะรักทอมันก็ติดต่อเองดอก
โอ้ยติดถอยออกมาหาพระแตกยังก่อนดิ โอ้
เขาเหยียบไงให้เจ้ามัน
ย้อนจังสี่แหละเขาบ่อยากเฮ็ดเวียกซอยหั่นเขาสิหนีอยู่ เอ้ย
ไม่ใช่คลิปบอกแบบนี้ มาไม่ใช่
พริกพริก
เอา
คลิปบอกเนี่ย
พริกพริกพริก
ถึงมา เอากลับด้าน
แต่แล้วเพิ่นเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เพิ่นว่าเพิ่นนั่น ซื้อทอมาแล้วเพิ่นสิต่อแล้วซื้อทอมาและ
ย่าทางนี้นี่ ย่า
สื่อทอมาจากต่อเด้อมื้อนี้เจ้าเด้อ
อยากนอนมาเท่านี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิต่อทอนะ
เมื่อตั้งเช้าอันนี้บอก
เออ
ดูนู่นต้องดูทางชิดนู่น
ก็แล้วที่ว่ามือมันลืมลืมซื้อเช้าแล้วแล้ว
เอา แล้วแต่เอาเส้นไหนก็ได้ เดี๋ยวดึงมาพี่กันดึงมาพี่กัน
โอ้เที่ยงแล้วตัวนี้ ข้าวเที่ยงนะ
เวลาเที่ยงก็กินข้าวเที่ยงแล้วกินมาเที่ยงยังไง
เอามัดมานี่
เอา
เอามัดแล้วมัดแล้วเอามัดเลย
หาข้าวเช้าได้
มัดเส้นไหนก่อนก็ได้เออเส้นน้อยไว้ฟังปุ่นเส้นใหญ่ไว้ฟังนี่ก็มัดหัวมาก่อนไล่มา
บ่ทันอยากแต่ว่าเขา
ลวดมานุ
ก็นึกว่าเหมือนซื้อทอมา
ไล่มาไล่มา
พ่ออยู่
โอ้ยทอเก่าก็เหลือ เหลือใส่นะของเก่า นี่ก็เหลือนี่มัน
นี่ดิ
นี่ก็เกือบพอแล้ว
นี่ดิ
อุ่นแล้วเหยียบถิ่มอยู่หุ่นก็มี
นี่
<laughs> มันเหลือหลายคน
เร็ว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 มัดมัดเร็ว
แล้ว
เอา
คลิปตะก่อนแล้วลงคลิปตะก่อน
เอาไม่ใช่อันนี้ไหม มาลองดูเถอะคลิปฮะ
สองเนาะ ซื้อคลิปไปซื้อได้คลิป
ครับเครื่องครับเครื่องเลยล่ะ
ครับคือ
เอาแนวมันเอาอีมาตั้งสองห้องไว้กลาง
ฮะ
ผู้ชาย
ตั้งเอาเอาดึงอีก
ถึงที่เอาไป หัวหายนี่หันคือกันนี่
เสียงสามอันนี้เสียงสามเสียงสอง เจ้าจะมัดไง
แทรกแทรกสอกแทรกย่ำไหน
เสียงสามมันเนี่ยเสียงสอง
สมมติว่าเด้อสมมติว่า ดังคือคลิปกันนะเจ๊
<coughs>
ยังตั้งขากล้องก็มีแต่หลุด
ฮะ
จะตั้งกล้องโทรศัพท์มีแต่หลุดเลย
ว่าในเรื่อง ว่าในเรื่องอะตั้งไว้กันไหม
เปลืองกันดีเลยนะ ซื้อไปซื้อไว้เล่านี่
เออ
โอ้เฮ็ดคอนเทนต์ให้แล้วกัน
ตั้งหัวขอ ดีดีเหลืออย่างเดียวบ่อยไทยครับลงโหลดครับ
เออ เอากันท่ายเฮ้ย กันท่ายเอาก็ได้อยู่กันความคือกับมีอ้อ
ยังก็มือไหนยังว่าส่งส่งยังก็
ส่งไปเลย
ตั้งหัวขอผิด
อันเบิ่งอันนี้ยังไม่ทันได้ไปนะวัดโพธิสูงเนาะคือยังไม่ได้ไปเลย ไปซื้อเขา
ผ่านมาสิผ่านไปแล้วก็ผ่านมาสิ
เราไปอีกแล้วล่ะ
บ่ไปแล้ว
เอาเพราะว่าเขาไปตั้งซื้ออัน
อ่ะ
เขากองเดือนนี้เลยค่ะ
อัปโหลดให้แล้ว
เออขึ้นเวลา
คือ
คือว่าไป
ตอนนี้เขาจะกันยากอยู่เขาจะประชุมบ่แม่นบ่
มันว่าผู้ผู้เขาหาไปเฮือกับตั้งห้าแต่มันน่ะประชุมอยู่มันน่ะแต่ว่ามัน
เราบอก
มันบอกเขาไม่ออกไม่ออกอยู่แต่ว่า
เราสั่ง
ตั้งกัน
เอาใจก็บ่ไปใช่
เอากันไปถมที่ดินทราย
เราบ่ได้สั่งข่อยเฮ้ย
ทรายลงหลุม
เราบ่ได้สั่งข่อยก็บ่รู้แล้วเนาะ
แต่แล้วว่าเราไปพร้อมสู่ไปสู่ไปปะกัน แต่ก็เลยไปเอาแต่ละว่าสูมาแล้วก็ไปพาเดี๋ยวไปวัด
โอเคโอเคผมได้ไปเทดูดิ
มันจะเฟินไป
ถ้าเบิง ถ้าเบิงถ้าเบิงถ้าเบิงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้อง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 
อ๋อเขามาตั้งไหนเขามาตั้งไหน
เออเออจ้องจ้องจ้อง
ไหนไหน
เอ๊ะเหรอ
เคยเห็นอยู่บ่งานก่อสร้าง
จ้อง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 
โอ้ยเขาบอกกันเรียบร้อยแล้ว
เออเอา
ที่เราเส้นเริ่มแบบที่เริ่มอ่ะ
ก็ใครอยู่แล้วเบิงกวนอยู่
มามาเอามา
สลับกัน
เอามา นี่นี่นี่เอาจากก่อน
มันไหวอยู่นะ
เอามาน้ำไม่แมน ไม่แมนเอามาเอามาเออมาเออ
อืมนึกว่าเราจะจับมัดหรอก
มา นี่แหล้วก็หูจักอยู่ไป
ตอนแรก ตอนแรกตอนแรก เร่งเล่าอยู่แล้วสิจับมัดเลยบ่คือวะแล้วสิเบิงบ่น้อวะ
เอาเอาเงี้ยเนี่ยเนี่ยเอาไปมา
ฮักตลอดเวลา
บ่ฮักดันดันเขา ดันเขาใจไปแง่มันยังไงบ่คือตัวน้อยเลย
นี่นี่จับนี่จับนี่แล้วก็แง่เขานี่ โอ
ดัน้เขามันบ่ได้แง่คือตัวน้อย
ยมันมีปุ่มแง่อยู่หันแหม
ถ้าตัวน้อยแง่ออก
เออ
ต้องดันเขา
เนี่ยเอาเอาเจ้าปิดเบิ่งเจ้าปิดเบิ่งเจ้าปิดไปปิดไปนะเออ
ดันเขาทุกครั้ง
เจ้านี่เจ้ากดนี่นี่กดนี่กดเข้าไป อันนี้ เจ้าก็ดึงลงความตัวกดแล้วก็ดึงลงความตัว เออนั่นน่ะ
เอายังคืออ่านเลย
ไม่หยังคืออ้าวนี่เอาเบิ้งหนังหยังเบิ้งหนังหยังเฮ้ย
ผมได้ยินได้ยินเสียงคนลุกแล้ว
ฮะเบิ้งหนังหยัง
ไป
เดี๋ยว
ว่าที่คนยินเสียงคนลุกเลยว่ะ
เออ
น้อง
เฮ็ดงานเฮ็ดงานเลย
อืม
เปียพาคำไว้
เขาจะประชุมอยู่ไหน
ปักตุ้มผือมันบ่มันบ่เฮ้แม่หญ้าผู้หรือมันตั้งหะแล้วไม่ออกคำ
อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตนชาแนลจะกดย่ำใดนี่มึงดูกระหันมาไทยกันแล้วนะแล้วแต่สวัสดี
เออ
เอาป้าแตนหรือป้าแตนที่ช่องเอาหมุนโอม
เอ้า โอเค
เออสองพดโอมเลยไปว่าป้าแตนเฉย
เขียวล่ะ
กันล้มสองแล้ววันนี้กันล้มสามสองมาเนี่ยวันนี้นะ
สามช่องหมดเลย
เจ้าอันนั้นเลยเดี๋ยวคอยสิ
โอ้ล้มสองล้มสอง
เดี๋ยวกันละกันละมัดเนาะ
โอ้ตอนนี้ก็
อะไรมาไปทอดกล้วยทำไม
ต้องแยกร่าง
เอาละ
เออ
แยกร่างไม่ได้เดี๋ยวให้
อยากกินแล้วเหรอ
ให้เปียพายาที่ไปที่วัดนะคะทุกคน ภาษาว่าอยู่นี่นะ
มาแล้ว
เอา
โมมา
ก็ได้คุยกันแล้วเนาะ
โอ
อีกยาวเข้าไปอีก
้ย
ตอนรับพี่เราตอนรับน้องอยู่ว่าท่านนะ
ใช่ ยาวอีก ยาวอีก
เอามาอีก
เอ้าลูกไปใส่ละ
เดี๋ยวต้องไปที่วัด
เมื่อกี้คืออยู่อยู่
ไปที่วัด
บางโอนแล้วมา
ไปออกไหม
ไปเปรี้ยวอยู่สิเลยนี่
บางประโอนกรุ๊บกรุ๊บเรามาเด้
เปรี้ยวเป็นเขานำเขานำไป
ก็เห็นใครซักผ้าอยู่อะ
เข้าตรงที่
มา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
เปรี้ยวพาไป
ยาที่เราขับไปไกลเหรอ
ทีม มัดยังก่อนนี่มัดข้าน้บ่
โอ ยเกินกลับไป
มัดมัดโค้งเหล็ก
มางึดนะนะ
เฮ็ดข้าน
มัดเออมัดโค้งเหล็กเข็ดข้าน
เจ้าที่เจ้าที่แล้วขึ้นอยู่นั่น
มี คือคือสังสังเกตดูว่า
ยาชีกำลังขึ้นข้านได้นี่
คนที่มัด ที่มัดคานนี่ก็คือไม่มีสามีนะคะทุกคน
เจ้าที่เจ้าที่แล้ว
ดีดีดีนะอัน ดีนะไอ้ปูปมามัด
เออ
เกือบบ่มีผัวน้ำเขาตัวนี้
ใครใครมีครูอยู่แล้วอย่ามัดเขาบอกว่า
เออ
มาในบ้านอยู่เฉย
มันจะได้ขึ้นคาน
มาในบ้านไม่ทำอะไรหรอก
เออใครใคร
โอ้คอยบ่ได้มัดดอกกันนะ
ฮะ
คอยเป็นคนเริ่ม
เอาใครบ่มีครูกันว่าผิด
เออ
เจ้าก็บ่มีเมียอย่างอยู่
เขาจะ
เอ้ยเฮาเฮาคนเริ่มเหมือน
ว่าไอ้ปูมันยังยืนอยู่
มาในบ้านออกไปเขามีแต่คน
มันบ่ได้ขึ้นคานสองสามเท่านี่คานมาแล้ว
โสดแล้วอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปหากันแล้วข้างนึง
อ้าวเฮาอีกแล้วสองตัว
อืม
ข้าวตลอด
เฮาตลอด
แล้ว
เห็นถ้าไปเว้าน้ำก็หยุดเสีย
อืม
เออมันขอเด้
ให้ย่าเว้าน้ำแล้วก็เฮาเอ้ย
หายกันเจี้ยหายกันเจี้ยอยู่หันแล้ว บอบอบอตัวนึงก็ได้แลนออก
ตอนนี้ตอนนี้ป้าก็ออก
มัดที่มัดเหล็กลวดนะคะทุกคนเป็นสิ่งที่คล่องมากเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นเซียนในการ รับจ้างมัดแถวกรุงเทพแถวในเมืองใหญ่ๆ
ย่าชี้ว่าจังก่อนลูกศิษย์อาจารย์พ้นเด้ <laughs> พ้นไหนพ้นลุงสั่ง
ลูกศิษย์คนลูกสั่งเป็นเบิด
เอ๊ะ
มัดเหล็กก็เป็นอะไรก็เป็นทุกคนสมบุกสมบันงานสบายงานลำบากเป็นทุกอัน
งานแรก งานแรกคือวันนี้แหละ
ฮะ เอามือแรกจะคือวันนี้
คอย
ว้าย
เลยบอก
คอยใส่เฮ็ดเนาะคอยเอิ้นมาไปไปรี่อยู่หม้องไหนคอยก็ไปน้ำเอิ้นเอาเนาะ
เราเล่ง เราเล่งเราอยากไอ้ไอ้หมาออกมาได้เร็ว
ฟังฟังครั้งแรกตั้งแต่เกิดโทรมาได้มัดโลดมูนี่ล่ะ
เอา เอาลูกไปใส่นี่ ฮะ
ฮะ
โอ้วาสนาคอยใส่เจ้าได้ตัวนี้
ฮะ
มาบ้านหน้าใส่เราได้เฮ็ด
เออ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เอาดูมันเปลี่ยนนั่นจะเป็นแม่ครัวหรอบ่
<laughs>